เลือกตั้ง 66 พรรคก้าวไกลณวันนั้นชนะ เป็นพรรคอันดับหนึ่งตั้งรัฐบาลไม่ได้ ท่านสังเกตไหมครับ ว่าผลการเลือกตั้ง กับการตั้งรัฐบาลไม่สอดคล้องกัน ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นในระบบประชาธิปไตย ครั้งสุดท้ายที่ผลการเลือกตั้ง สอดคล้องกับการตั้งรัฐบาล ก็คือปี 54 ที่คุณยิ่งลักษณ์ได้ขึ้นมาเป็นนายก
ดังๆนะพี่น้อง ตบดังๆจนกว่าเราสิขึ้นมาเวที
ความอดทนสิ้นสุดลง นับจากนี้มันคือการเดินหน้าต่อลมกี่ครั้งลุกเท่านั้น เกมอีกยาวและเดิมพันอันยิ่งใหญ่เดินด้วยกันก้าวให้ไกล ตรงหน้าเรามีอนาคตใหม่ๆนาฬิกาไม่หยุดเดินใครก็รู้ว่าไม่มีวันย้อนกลับ คือทุกคนที่มีใจหนึ่งเดียวกัน มีแค่มือก็จะชูขึ้นสู่ฟ้า นับล้านคนบนถนนไกลสุดตา ทุกคนจะตะโกนวันนี้เราจะไม่เป็นทาสใครแล้ว ประเทศนี้เป็นของใครของพวกเราประชาชนอุดมการณ์เราคือทำให้ไทยพ้นจากวังวนเสรีภาพเสมอภาคพราดลภาคกับทุกคน
อ้าวขอเสียงกันหน่อย ยางตลาดเอ้ย กาฬสินธุ์เอ้ย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านเลยนะครับที่วันนี้สละเวลาตอนหัวค่ำมาพบปะพูดคุยกันเรื่องการบ้านการเมืองขอบคุณทุกรอยยิ้มขอบคุณทุกการจับไม้จับมือขอบคุณทุกพวงมาลัยที่ทุกท่านมอบให้กับพวกเราพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาช่วยผู้สมัครของพวกเรารณรงค์การเลือกตั้งครั้งนี้ด้านซ้ายมือของผมบุคคลที่มีคุณสมบัติครบครันมีความพร้อมมีความรู้ที่จะเป็นปากเป็นเสียงเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเป็นยังไงครับ ฟังเพิ่นเว้าไปแล้วใช้ได้ป่ะครับ พอใช้ได้ป่ะครับ นะครับ เมื่อสักครู่คนที่มาดำเนินเวทีอยู่เมื่อสักครู่พี่ตีอยู่ไหนครับเชิญขึ้นเวทีอีกสักรอบหนึ่งครับพี่ตี นี่ผมขออนุญาตแนะนำคนบ้านใกล้เรือนเคียงมาอยู่ฝั่งนี้ก่อน นี่ คนที่ดำเนินรายการอยู่เมื่อสักครู่นะครับผมขอแนะนำอดีตสสอนาคตใหม่ก้าวไกลทวีศักดิ์ทักษิณครับ คุณทวีศักดิ์ชื่อเล่นชื่อตีผมเรียกแกว่าพี่ตีนะครับพี่ตีเป็นคนสารคามจังหวัดบ้านใกล้เรือนเคียง พี่ตีนี่ เป็นเหมือนคนหนุ่มสาวในยุคนั้น มาจากจังหวัดอีสานที่ยากจน ไม่มีโอกาส ไม่มีงานในเมือง ต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนตัวเองไปทำงานในเมืองใหญ่ พี่ตีได้งานทำงานในโรงงานบริษัทโตโยต้า ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทย จากหนุ่มอีสานกลายเป็นหนุ่มโรงงาน แต่พี่ตีของเราครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นคนที่มีจิตใจรักความเป็นธรรมไม่ชอบเห็นการถูกเอารัดเอาเปรียบ พี่ตีจึงไปทำงานกับสหภาพแรงงานไปเรียกร้องสิทธิ์ไปเรียกร้องความเป็นธรรมไปเรียกค่าร้องค่าจ้างและผลตอบแทนรวมถึงสวัสดิการต่างๆให้กับพ่อแม่พี่น้องแรงงานที่อยู่ในเครือบริษัทโตโยต้า จนก่อนออกมาเข้าร่วมงานการเมืองกับผมตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่เป็นประธานสหภาพแรงงานของบริษัทในเครือโตโยต้าซึ่งคอยดูแลสวัสดิการให้กับพนักงานเป็นหมื่นๆคน ซึ่งในนั้นหลายคนก็เป็นลูกหลานของคนอีสานที่นี่แหละครับขอเสียงปรบมือให้พี่ตีของเรานิดนึงครับ พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ได้มาอยู่บนเวทีแห่งนี้ ก็มาพูดถึงเรื่องอนาคตของประเทศไทยกันสักเล็กน้อย แต่ก่อนจะพูดถึงอนาคตของประเทศไทยพูดถึง ด้านนี้หน่อยพูดถึงผู้เบ่าคนนี้หน่อยนะครับดร.น้อย พ่อแม่พี่น้องครับดร.น้อยกับผมรุ่นราวคราวเดียวกันเขาอายุ46ผมอายุ47ดร.น้อยเล่าให้ทุกท่านฟังแล้วจบการศึกษาปริญญาตรีสถาปัตยกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรังสิตปริญญาโทด้านวิศวกรรมโยธาจากมหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิลต์ประเทศอเมริกาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งในชั้นนำของโลกนะครับถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดน่าจะติดอันดับ1ใน50ของมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกแล้วก็ไปจบปริญญาเอกครับจากมหาวิทยาลัย King's College ประเทศอังกฤษนะครับในด้านภูมิศาสตร์ ทำงานสองอาชีพเป็นทั้งนักธุรกิจ และเป็นทั้งอาจารย์ วันนี้บอกว่าพอแล้ว วันนี้บอกว่า ตัวเอง มีความมั่นคงในชีวิตพอแล้ว ถึงเวลาจะต้องใช้ความรู้ความสามารถ มารับใช้บ้านเกิด มารับใช้ยางตลาด และไม่ใช่พอแล้วในเรื่องความมั่นคงในชีวิตอย่างเดียว ทนไม่ไหวแล้ว กับสภาพเศรษฐกิจสังคมการเมืองในปัจจุบัน และบอกว่าถึงเวลาที่จะต้องลงมือทำเอง นี่คือผู้แทนของทุกท่าน นี่คือผู้สมัครของเรา นี่คือดร.น้อยครับ พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ พูดกันตรงไปตรงมา อนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือทุกท่าน อนาคตลูกหลานของเราอยู่ในมือทุกท่าน ประเทศไทยจะเป็นยังไงต่อไป อนาคตประเทศไทยจะเป็นแบบไหน ลูกหลานของเราจะเกิดและเติบโตมาในสังคมแบบใด อยู่ในการตัดสินใจของพ่อแม่พี่น้องทุกคนในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ผมเสนอให้ท่านคิดอย่างนี้ครับ ท่านไม่ต้องเห็นด้วยกับผมก็ได้ เก็บไปคิดดู ยังเหลือเวลาอีก 20 กว่าวัน ลองฟังสิ่งที่ผมพูด ในอีกสัก 15-20 นาทีหลังจากนี้ และอยากให้ท่านเก็บไปคิดเยอะๆจริงๆกับสิ่งที่ผมพูด แล้วท่านค่อยตัดสินใจก็ได้ ผมเสนออย่างนี้ว่า เราพอใจกับสภาพเศรษฐกิจสังคมการเมืองณวันนี้หรือไม่ ท่านพอใจกับสภาวะ เศรษฐกิจสังคมการเมืองของประเทศไทยวันนี้หรือไม่ พ่อแม่พี่น้องครับ เราลองมาดูกัน ในทางสังคม ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน ถ่างขึ้นทุกวัน คนรวยรวยเอารวยเอา ประชาชนมีแต่ลำบากขึ้น จนทำให้ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจของประเทศไทย ติด1 ใน 5 ของโลก ภูมิใจไหมครับ นานๆทีประเทศไทยจะได้ติด1 ใน 5 ของโลกกับเขาบ้าง ภูมิใจบ่ครับ นี่ พ่อแม่พี่น้องครับ การศึกษาของประเทศไทย แทนที่จะเป็นเครื่องมือ ของการลดความเหลื่อมล้ำ การศึกษาของเรากลับตกต่ำถดถอยเข้าขั้นวิกฤต ทุกตัวชี้วัดบ่งบอกไปในทิศทางเดียวกันหมด ว่าการศึกษาของเราล้าหลังไม่ทันเพื่อนบ้าน ระบบบริการสาธารณะที่รัฐมีให้กับทุกท่านล้มเหลวทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านพื้นฐานอย่างเช่นน้ำประปา ไหนที่นี่ขอดูมือหน่อย ใครเข้าถึงน้ำประปาที่ใสสะอาด 365 วันต่อปีมีบ่ครับ ระบบขนส่งสาธารณะรัฐก็ไม่เคยจัดให้ ทำให้พ่อแม่พี่น้อง ต้องซื้อรถผ่อนมอไซค์ด้วยตัวเอง เสียค่าน้ำมันเสียค่าบำรุงรักษาเสียค่าผ่อนกัน บริการสาธารณสุขไปโรงพยาบาล ก็ไม่เท่าเทียม เครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์การแพทย์ ในภาคอีสาน ตกต่ำย่ำแย่ เป็นภาคที่มีอุปกรณ์การแพทย์น้อยที่สุดมีภาคที่เป็นภาคที่มี บุคลากรทางการแพทย์มีหมอต่อประชากรน้อยที่สุด เขาบอกว่า คนรวยไปหาหมอด้วยเงิน คนชั้นกลางไปหาหมอด้วยเส้นสาย คนจน ไปหาหมอด้วยเวลา นี่ เข้าไปถึงโรงพยาบาล ตามนโยบายรัฐเลย ประชาชนมาก่อน หมอมาที่หลัง รอตั้งแต่ตีสี่ตีห้า ยาเสพติด หลายบ่หลาย ทุกคนรู้หมด รู้กันทั้งชุมชน ยกเว้นตำรวจ นี่ กระบวนการยุติธรรมล้มเหลว ตั้งแต่ตำรวจอัยการ ศาล ราชทัณฑ์ เป็นไปได้ยังไงพ่อแม่พี่น้อง ราชทัณฑ์ที่ดูแลคุกของเรานี่ปล่อยให้มีการขายบริการทางเพศให้กับนักโทษชาวจีนเป็นไปได้ยังไงกันเราตกต่ำถึงขนาดนี้ได้อย่างไร ในวงการตำรวจพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าใครดูข่าวเมื่อไม่นานมานี้ คนระดับผบ.ตร. นายตำรวจเบอร์หนึ่งของประเทศไทยและพวกพ้อง ถูกสั่งฟ้อง ว่า รีดไถสวยพนัน เป็นจำนวนเงินหลายร้อยล้าน นี่ขนาดตำรวจเบอร์หนึ่งนะครับยังโดนอย่างนี้แล้วลองดูสิครับว่าวงการตำรวจทั้งวงการจะเป็นยังไง พ่อแม่พี่น้องครับ บริการสาธารณะที่รัฐให้กับท่านไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาไม่ว่าจะเป็นบริการขนส่งสาธารณะล้มเหลวหมดกระบวนการยุติธรรมก็ล้มเหลวหันมาดูด้านเศรษฐกิจกันบ้าง ที่ยางตลาดที่นี่ ลูกหลานเรา เรียนจบออกมา หางานดีๆทำได้บอกครับ จบปริญญาตรีของงานที่ไม่ต้อง หวือหวามากมาย ขอแค่เงินเดือนสัก 12,000 บาทต่อเดือนหาได้ไหมครับ หาไม่ได้ลูกหลานของเราต้องไปทำงานเมืองใหญ่ไปทำงานต่างประเทศ เกาหลีบ้างไต้หวันบ้างสมุทรปราการบ้างชลบุรีบ้าง ไปทำงาน ในต่างถิ่นก็ไม่ใช่จะสุขสบาย ต้องเช่าบ้าน ต้องแข่งขันชิงดีชิงเด่นกับเขา พอมีลูกจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นไกลบ้านก็ไม่ได้อีกก็ส่งลูกหลานกลับมาให้ท่านเลี้ยง ก็เกิดปัญหาสังคมตามมาไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงในหมู่เยาวชนไม่ว่าจะเป็นปัญหา ท้องก่อนวัยอันพร้อม พ่อแม่พี่น้องครับ ทำงานไปแล้ว ทำงานจนแก่เฒ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรนี่ ทำงานจนแก่เงินเก็บเหลือสักบาทก็ไม่มี มีแต่หนี้ ไหนใครเป็นหนี้ธกส.บ้างยกมือให้ดูหน่อยสิ คำถามต่อไปฟังดีๆหน่อยนะ ใครคิดว่าทำนาจนตายก็คืนหนี้ธกส.ไม่หมดบ้างยกมือให้ดูหน่อย พอทำงาน จนหมดเรี่ยวหมดแรงอายุ60กว่าจะได้สัก1,000 บาทต่อเดือน ต้องรอถึง90 ปี นี่ พ่อแม่พี่น้องครับ คำถามของผมง่ายๆ ท่านอยู่อย่างนี้มากี่ปีแล้ว โรงพยาบาลแออัด อยู่อย่างนี้มากี่ปีแล้วทั้งที่หมอทั้งที่พยาบาล ไม่ได้ทำงานน้อยนะครับไปถามหมอที่โรงพยาบาลไปถามนางพยาบาลที่โรงพยาบาลจะเห็นว่าบุคลากรทางการแพทย์ของเราทำงานอย่างหนัก หลายคนทำงาน12 ชั่วโมงต่อวัน6 วันต่อสัปดาห์ น้ำประปาไม่สะอาดอยู่อย่างนี้มากี่ปีแล้วครับทนมากี่ปีแล้วครับ ตั้งแต่เกิด พ่อแม่พี่น้องครับเชิญชวนให้คิดกันจริงๆหลายคนบอกว่าโอ๊ยธนาธร อย่าไปคิดมากก้มหน้าก้มตารับกรรมกันไป รับกันไป มันเป็นเพราะที่แม่ชีวิตลำบากอย่างนี้เป็นเพราะชาติที่แล้วแม่ทำบุญมาน้อยเกินไป ชาตินี้ก็เลยต้องทำบุญเยอะๆหน่อยเผื่อชาติหน้าจะได้ไปเกิดที่สวีเดนกับเขาบ้าง แน่ แน่คนเราเลือกเกิดไม่ได้ครับทุกท่าน ผมเลือกเกิดที่ยางตลาดไม่ได้ท่านเลือกเกิดนามสกุลจึงรุ่งเรืองกิจไม่ได้แมนบอแมน คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกอนาคตของเราเองได้ ไม่ต้องรอทำบุญถึงชาติหน้าครับ กาพรรคประชาชนวันที่8 กุมภาชีวิตดีขึ้นเลยครับในชาตินี้ ไม่ใช่เรื่องบุญกรรม แต่พวกเราเชื่อว่าที่คุณภาพชีวิตของท่าน เหมือนเดิม มาหลายสิบปีเป็นเพราะการเมืองมันแย่การเมืองมันไม่ดี ภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ได้ถูกนำมาใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกท่าน นี่คือความเชื่อของพวกเรา ไม่ใช่เพราะ ท่านทำบุญมาน้อย แต่เพราะการเมืองมันแย่ พ่อแม่พี่น้องครับ ขอให้ ทุกท่านคิดอย่างจริงจัง อยากอยู่อย่างนี้ต่อไปถ้าคิดว่าบ้านนี้เมืองนี้มันดีแล้ว หรือหมดกำลังใจแล้วคิดว่าบ้านนี้เมืองนี้มันดีได้แค่นี้แหละ เลือกพรรคอื่นไม่ว่ากัน แต่ถ้าท่าน เชื่อเหมือนดร.น้อย ถ้าท่านเชื่อเหมือนผม ถ้าท่านเชื่อเหมือนพี่ตีทวีศักดิ์ ว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ ผมเชิญชวนทุกคน มาร่วมเดินทางกับพวกเรา มาสร้างสรรค์ประเทศไทยที่ดีกว่านี้ไปด้วยกัน โอกาสอยู่ในมือทุกท่าน ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไม พ่อแม่พี่น้องครับเลือกตั้งปี69รอบนี้ ไม่เหมือนกับเลือกตั้งปี66เลือกตั้งปี66พ่อแม่พี่น้องชาวกาฬสินธุ์เคยให้ความสนับสนุนเราอย่างล้นหลามถึงแม้ว่าจะไม่ชนะเขตแต่ใบคะแนนพรรคใบปาร์ตี้ลิสต์ท่านก็ให้สนับสนุนเราอย่างล้นหลาม และหลายท่านเสียใจครับพรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ใครเคยเสียใจใครยังเสียใจอยู่ยกมือให้ดูหน่อยครับ ที่ทำไม่ได้ เพราะสว ขัดขวาง การตั้งรัฐบาลของเราสวที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารที่มาจากคสช.ต้องการจะฉุดรั้งประเทศนี้ไว้ ให้พรุ่งนี้ทุกวันเป็นเหมือนเมื่อวานนี้ ให้พรุ่งนี้ทุกวันเป็นเหมือนเมื่อวานนี้ พวกเขากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะเขากลัวว่าถ้าเปลี่ยนแปลงไปแล้วเขาจะเสวยสุขอย่างเดิมไม่ได้ แต่วันนี้สวไม่มีอำนาจร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีอีกแล้ว นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปี ที่เสียงของประชาชนจะเลือกอนาคตของตัวเองได้ พูดอย่างนี้หมายความว่าอย่างไร เลือกตั้ง 62 พรรคเพื่อไทยชนะตั้งรัฐบาลไม่ได้ เลือกตั้ง 66 พรรคก้าวไกลณวันนั้นชนะเป็นพรรคอันดับหนึ่งตั้งรัฐบาลไม่ได้ ท่านสังเกตไหมครับ ว่าผลการเลือกตั้ง กับการตั้งรัฐบาลไม่สอดคล้องกัน ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นในระบบประชาธิปไตย ครั้งสุดท้ายที่ผลการเลือกตั้งสอดคล้องกับการตั้งรัฐบาล ก็คือปี 54 ที่คุณยิ่งลักษณ์ได้ขึ้นมาเป็นนายก 15 ปีที่แล้ว วันนี้โอกาสอยู่ในมือทุกท่านอีกครั้งแล้ว ผมเชิญชวนครับ พรรคการเมืองหลัก ที่อยู่ในการเลือกตั้งครั้งนี้ทั้งหมด เคยบริหารประเทศมาแล้วทั้งนั้น ดังนั้นถ้าท่านพอใจกับปัจจุบัน เลือกพรรคอื่นไม่เป็นไรไม่ว่ากันเป็นสิทธิ์ของท่านตามระบอบประชาธิปไตย แต่ถ้าท่านเชื่อเหมือนพวกเราว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ เลือกตั้งครั้งนี้มีทางเลือกทางเดียว คือพรรคประชาชน และครั้งนี้ปันใจไม่ได้ ต้องเลือกพรรคประชาชนให้ชนะอย่างมีนัยยะสำคัญ เพื่อที่เราจะไม่ต้องไปขอใบอนุญาตจัดตั้งรัฐบาลจากใครอีก เราต้องการขอใบอนุญาตตั้งรัฐบาลจากคนคนเดียวนั่นก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ ปันใจไม่ได้เลือกพรรคประชาชนทั้งสองใบ มาเปิดประตูของยุคสมัยด้วยกัน เปิดประตูแห่งยุคสมัยใหม่ที่ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย สิทธิเสรีภาพของประชาชนได้รับการเชิดชู มาเปิดประตูแห่งยุคสมัยใหม่ ที่เศรษฐกิจของเรามีความก้าวหน้า มีเทคโนโลยีเท่าทันกับต่างประเทศ ให้ลูกหลานของเรามีงานที่มั่นคงมีงานที่มีคุณภาพทำดอกผลของการพัฒนากระจายสู่พ่อแม่พี่น้องทุกคนอย่างเสมอภาคเท่าเทียม มาเปิดประตูแห่งยุคสมัยใหม่ด้วยกัน ที่ประชาชนทุกคน เข้าถึงบริการภาครัฐที่มีคุณภาพอย่างเสมอกันไม่ว่าจะเกิดที่ยางตลาดจะเกิดที่อมก๋อยจะเกิดที่ทุ่งสงหรือเกิดที่กรุงเทพทุกคนเข้าถึงบริการอย่างเสมอภาคกัน มาสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ มาสร้างยุคสมัยที่ทุกคน เข้าถึง ความเป็นธรรม เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างเสมอภาคเท่าเทียม ไม่ใช่ คนจนติดคุก คนนามสกุลใหญ่โตทำอะไรก็ไม่ผิด มาสร้างยุคสมัย ที่ประเทศไทยพร้อมรับมือกับอนาคตที่ประเทศไทย พร้อม รับมือกับความท้าทายใหม่ๆถ้าอยากได้ประเทศไทยแบบนี้ อนาคต วันที่ 8 กุมภา อยู่ในมือของทุกท่าน ไปเลือกตั้งกันครับมาเดินทางร่วมกับเรา มาส่งต่อสังคมที่ดีกว่านี้ให้กับคนรุ่นต่อไป และนั่นคือหน้าที่ของคนรุ่นเราเขา 46 ผม 47 หน้าที่ของคนรุ่นเรา คือการส่งต่อสังคมที่ดีกว่านี้ให้กับคนรุ่นต่อไป มาทำ ร่วมกัน มาเดินทาง ร่วมกัน อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ 8 กุมภาพันธ์นี้ บัตรใบสีเขียวขอโอกาสเพื่อนของผมเบอร์ 3 บัตรใบสีชมพูพรรคประชาชนเบอร์เดียวกันทั้งประเทศเบอร์ 46 บัตรใบสีเหลืองกาเห็นชอบให้เกิดการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นำประชาธิปไตยกลับสู่สังคมไทย 8 กุมภาพันธ์นี้ฝากอนาคตของประเทศไทยไว้ที่การตัดสินใจของทุกท่านครับสวัสดีครับ
เอาเป็นจังไดพี่น้องคักเราไปคักไป คันคักแล้วก็เสียงดังๆมันก็ดู นี่นะครับนี่คือการยืนยันนะครับอีกครั้งหนึ่งว่ารอบนี้ เราเอาจริง ขอเสียงพี่น้องที่สิปักธงสีส้มเขต2กาฬสินธุ์กาเบอร์3ดังๆนะครับพี่น้อง เชิญชวนร่วมเดินทางไปกับพวกเรา เหลือเวลานะครับอีก20กว่าวันเท่านั้น อีก20กว่าวันสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ นโยบายเหล่านี้ รอเพียงแค่คะแนนเสียงจากพี่น้อง เดี๋ยวทางคุณเอกธนาธรจะลงไปด้านหน้าเวที ยังมีเวลาได้ผูกผ้าขาวม้าถ่ายรูปพบปะกับพวกเรานะครับวันนี้ขอบคุณจริงๆสำหรับกำลังใจที่มีให้พวกเราตั้งแต่เช้า 4-5 เวทีของกาฬสินธุ์ในวันนี้ ทำให้พวกเรามีกำลังใจ ที่จะเดินหน้าต่อไป ทำความหวัง ทำความฝันของพี่น้องคนไทยให้สำเร็จ คนที่เคยคิดว่า พวกเราทำไม่สำเร็จ เราทำมาให้เห็นแล้ว 3-4 ครั้ง ครั้งที่หนึ่งได้81 คน ทั้งเป็นก้าวไกล151รอบนี้เราขอ270 เสียงได้ไหมครับพี่น้อง และหนึ่งในนั้น ขอเป็นด็อกเตอร์น้อย ของกาฬสินธุ์ของพวกเรา เข้าคูหาบัตรใบสีเขียวกาหมายเลข3ส่งด็อกเตอร์น้อยเป็นสสกาฬสินธุ์เขต2บัตรใบสีชมพู กาพรรคประชาชน46ยกทั้งบ้าน ได้รัฐบาลพรรคประชาชน ได้ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรี มารอบนี้เราตั้งใจ เราพร้อม ให้โอกาสพวกเรา เท่ากับให้โอกาสลูกหลาน มาร่วมกันขีดเขียนอนาคต ของประเทศไทย ไปด้วยสิทธิ์ด้วยเสียงด้วยอำนาจในมือ ของพี่น้องประชาชนไปด้วยกัน 8 กุมภา เข้าคูหากาประชาชน2 ใบ แล้วประชาธิปไตยที่พวกเราคาดหวังจะมาถึงหลัง 8 กุมภาพันธ์นี้ ท้ายที่สุดสำหรับเวทีกาฬสินธุ์ในวันนี้ ขอบคุณด้วยความจริงใจ ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณพี่น้องประชาชน ต่อจากนี้ไป ถ้าขบวนของดร.น้อยไปถึง
เวลาวันนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาประกาศแค่ว่ากาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมแต่ถึงเวลาในการตั้งรัฐบาลประชาชนรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะพาประชาชนคนไทยไปสู่อนาคตใหม่ที่ก้าวไกลกว่าเดิม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ